คุณการ์ตูนบอกหนูมีปัญหากับการท่องมาตรามาก
อืม ย่อก็ไม่เป็นกลัวหลักหายท่องเต็มก็จำไม่ได้แต่จะพยายามค่ะที่มีปัญหาเยอะเป็นส่วนของมาตราของวิชาไหนกลุ่มไหนกลุ่มแพ่งกลุ่มอาญาแต่ละกลุ่มบางทีมันก็มีเขาเรียกอะไรลักษณะวิชาที่ต่างกันเหมือนกันในการท่องมาตรา
อ่าอ่า อืม
เช่นแบบวิแพ่งอย่างเงี้ยถ้าเราทำ mind map ก็จะช่วยให้เราเข้าใจมาตราได้ดีขึ้น
อืมฮึ
นะคะ วิธีสบัญญัติเนี่ยเหมือนกันคือต้องทำเป็น mind map
อืมฮึ
นะแต่ถ้าเกิดเป็น อาญาก็ต้องแยกเป็นองค์ประกอบ ซึ่งเวลาท่องก็ต้องดูจาก คำอธิบายในการแยกองค์ประกอบอย่างเงี้ยผู้บรรยายเขาแยกองค์ประกอบยังไงเราก็ต้องท่องในส่วนที่เป็นองค์ประกอบอย่างนั้นแหละนะคะเพื่อที่จะช่วย
อืม
ทำให้จำได้นะคะ
อืม
ตอนนี้ท่องอาญาอยู่ค่ะ
แต่เครื่องหมายแฟนตัวยง
ท่องอาญาเหรออย่างแรกอ่ะสมมติตอนนี้เป็นภาคทั่วไปหรือภาคความผิดถ้าเป็นภาคทั่วไปอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะเน้นแบบเช่นแบบเริ่มต้นจากท่องชื่อมาตราก่อนอย่างเช่นแบบ
อืมฮึ
59วรรค1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5อย่างเงี้ยมี5วรรคใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มแต่ว่าวรรค1เราตั้งก่อนว่ามันเป็นเรื่องอะไร
อืม
อย่างเงี้ยเป็นเรื่องโครงสร้างความรับผิดในทางอาญาอย่างงี้
ครับ
วรรค2เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องการกระทำโดยเจตนา อย่างเงี้ยวรรค2วรรค3แบบนี้ส่วนวรรค4ก็แบบเป็นประมาทใช่ไหมแล้วก็พอวรรคท้ายก็เป็นงดเว้นเริ่มจากอย่างนี้ก่อนให้จำชื่อมาตราให้ได้ก่อนว่าแต่ละวรรคมันเป็นเรื่องอะไรพอเราเริ่มได้ละนะคะยกตัวอย่างเช่นวรรค4อย่างเงี้ยวรรค4เป็นเรื่องประมาทเราก็จะแตกองค์ประกอบประมาทให้เป็นประโยคประโยคประโยคอย่างเงี้ย นะคะพอแตกออกมาเป็นประโยคมันก็เหมือนกับเราท่องทีละประโยคอะพอประโยคที่1ที่เป็นสาระสำคัญเนี่ย นะคะได้ปุ๊บเนี่ยการกระทำโดยประมาทได้แก่การกระทำที่ไม่ใช่โดยเจตนาพอได้ประโยคที่1เราก็เนี่ยคือประมาทตรงข้ามกับเจตนาละแล้วก็ค่อยมาประโยคที่2ว่าพอมันไม่ใช่การกระทำโดยเจตนาแล้วมันคืออะไรก็คือการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง
อืมฮึ
ก็ค่อยๆมาประโยคที่2สำหรับอาจารย์นะอาจารย์จะท่องทีละประโยคอย่างนี้แล้วพอปราศจากความระมัดระวังก็มาต่อ ความระมัดระวังแบบไหนล่ะก็ต่อในตัวบทซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการอย่างนี้ก็เป็น keyword ที่ต้องได้แล้วก็ค่อยพอได้ปุ๊บก็ค่อยมาประโยคที่4ว่า ซึ่งประมาทเนี่ยมันต้องสามารถใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่ก็ค่อยๆมาไล่ทีละประโยคอย่างนี้แตกออกมาเป็น4ประโยคเวลาอาจารย์ทำนะอาจารย์ใช้วิธีแตกเป็น4ประโยคแล้วก็
อืมฮึ
ท่องประโยคที่1ให้ได้ก่อนเพราะอยู่เราจะไปท่องแบบเป็นพืชๆยาวๆทั้งหมดอย่างนี้มันไม่ได้ อย่างเงี้ยก็ค่อยๆทีละประโยคแบบนี้ นะคะซึ่งอาญาส่วนใหญ่ก็จะสำคัญเกือบหมดเดี๋ยวขอมาพูดเป็นตัวอย่างเรื่องการท่องมาตรานิดนึงนะยกตัวอย่างเช่น เรื่องการกระทำเนี่ยเวลาเราอ่านปุ๊บการกระทำเนี่ยมันจะมีมาตราที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรา59เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน2วรรคคือวรรค1กับวรรคท้ายอย่างนี้เวลาอาจารย์จะท่องว่าบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการกระทำเนี่ยเวลาเราจะวินิจฉัยว่าบุคคลใดจะต้องรับผิดในทางอาญาใช่ไหมเมื่อกี้ที่น้องการ์ตูนบอกท่อง
อืม
ประมวลอาญาอยู่อย่างนี้นะคะเราก็จะพูดนึกก่อนว่ามันมีวรรคหนึ่งกับวรรคท้ายแล้ววรรคหนึ่งอย่างเงี้ย เวลาอาจารย์ท่องเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ท่องเป็นพืชๆแบบที่เขาเขียนในประมวลอาจารย์จะมีการแตกเองว่าหลักคืออะไรของวรรคนี้ซึ่งหลักตรงเนี้ยดูตารางกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะมันมาจากไหนมันมาจากการอ่านหนังสือแล้วตกผลึกลงมาว่าเราแบ่งยังไงว่าแบบหลักเนี่ยของวรรคหนึ่งมันก็คือบุคคลเนี่ยจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาฉะนั้นคำว่าได้กระทำก็คือต้องมีการกระทำแล้วหลักก็คือต้องเป็นการกระทำโดยเจตนาฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ประมาทเนี่ยโดยหลักก็คือไม่ต้องรับผิดถูกไหมเว้นแต่มีกฎหมายกำหนดเนี่ยมันก็จะมาเข้าข้อยกเว้นฉะนั้นเนี่ยเวลาท่องเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าประโยคไหนตัดทิ้งได้ประโยคไหนตัดทิ้งไม่ได้มันก็มาจากการที่เราอ่านเยอะๆเราถึงจะรู้ว่าอ๋อประโยคนี้มันสำคัญนะมันเป็นแก่นเลยนะ นะคะเนี่ยพอมาท่องเนี่ย วรรคท้ายมันเป็นเรื่อง การกระทำโดยงดเว้นถูกไหม ตรงเนี้ยอาจารย์ก็จะแบ่งแล้วว่าเนี่ยการกระทำให้หมายความรวมถึงแสดงว่าการกระทำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่งดเว้นอย่างเดียวมันมีการกระทำรูปแบบเคลื่อนไหวร่างกายด้วยแบบนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการอ่านจนแตกฉานทั้งนั้นแหละมันถึงจะท่องได้นะคะหรือวรรคสองอย่างเงี้ยวรรคสองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเจตนาละซึ่งการกระทำโดยเจตนาก็จะมีวรรคสองกับวรรคสามแบบนี้ทั้งเวลาเราท่องเนี่ยเราก็ต้องแยกแล้วว่าวรรคสองมันมีสาระสำคัญกี่เรื่องเวลาท่องอาจารย์ก็จะแยกว่าอ๋อมันมี2เรื่องนะ มีการอธิบายว่าการกระทำในเจตนาเนี่ยมันต้องแบบเป็นการกระทำที่รู้สำนึกนะ และในขณะเดียวกันฉันและพอมีคำว่าและเนี่ยมันคือการแตกองค์ประกอบใหม่ให้เราจำได้ขึ้นมาละ เนี่ยฉันวรรคสองมันก็จะแบบเวลาเราท่องแล้วก็อ๋อเป็นการกระทำ โดยรู้สำนึกแบบนี้พอวรรคสามมันก็จะเป็นแบบเราก็ต้องตั้งชื่อมาตราละว่ามันเป็นเรื่องเจตนาแหละแต่มันเป็นเรื่องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิด แบบนี้
อือฮึ
เนี่ยนี่คือวิธีการให้ดูว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอาจารย์จะจำมาตราได้ <laughs> อาจารย์จะต้องแตกแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้อาจารย์ให้ดูว่าวิธีการท่องเนี่ยมันละเอียดลงไปถึงขั้นเนี้ย แล้วอาจารย์ถึงจะสรุปว่าอ๋อคืออ่านจนแตกฉานแล้วก็มาสรุปตอนของอาจารย์นะหมดวัน เราก็ท่องให้ได้ในหมดวันนี้ก็คือ
อือฮึ
เนี่ยแล้วพอวรรคสี่เมื่อกี้ที่อาจารย์ท่องให้ฟังนี่คือมาจากที่อาจารย์แตกมาเป็น4ประโยคแบบนี้ นะคะอาจารย์จะพูดตลอดเรื่องท่องมาตราอาจารย์เป้ก็เน้นย้ำว่าต้องทำทุกวันนะคะซึ่งบางคนบอกว่ามันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์อยากให้เริ่มตรงนี้เลยคือเวลาเราอ่านคำบรรยายอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่เราจะรู้แล้วว่าเอ้ยเรากำลังอ่านเรื่องอะไรอยู่ใช่ไหมมาตรานี้มันเป็นเรื่องอะไรฉัน ยกตัวอย่างนะสำหรับขอยกเป็นอาญาเพราะว่ากำลังจะเปิดเทอมอาจารย์ก็จะมีอย่างนี้เลยค่ะ นี่ให้ดู เช่นภาคทั่วไปนี่อาจารย์จะตั้งชื่อเรื่องก่อนมาตรา59วรรค1วรรค2วรรค3วรรค4วรรค5เป็นเรื่องอะไรแล้ว มา60นี้การกระทำโดยพลาด61อย่างนี้สำคัญผิดในตัวบุคคล62มี3วรรคต้องคิดเลยวรรค1เป็นเรื่องอะไรวรรค2เป็นเรื่องอะไรวรรค3เรื่องอะไรนะวรรค แต่ละวรรคมันไม่เหมือนกันถ้ามันเป็น แต่ละวรรคมันมีความแตกต่างเป็นคนละเรื่องก็ต้องจำด้วยเพราะจริงๆภาคทั่วไปมันแทบจะสำคัญกับทุกมาตราอย่างนี้นะคะแล้วก็มา63เนี่ยก็เป็นผลธรรมดาใช่ไหม ตรงนี้พอ64 65 66เนี่ยไม่เน้นแต่ว่าสำหรับอาจารย์จะเป็นคนสอนอาจารย์ก็จะต้องท่องหมดอันนี้เป็นให้ดูว่าเวลาเตรียมสอนเนาะพอ67 68อย่างนี้เราก็ต้องท่องตั้งแต่วงเล็บเลยว่า67เป็นจำเป็นเรื่องอะไร67วงเล็บ2เป็นเรื่องอะไรวงเล็บ1เป็นเรื่องอะไร68เป็นเรื่องอะไรแล้วดูนะถ้าอันไหนมีผลทางกฎหมายต้องท่องแบบนี้เลยอะ เช่น60เนี่ยเป็นการกระทำโดยพลาด ผลในทางกฎหมายคืออะไร พลาดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีเจตนาต่อบุคคลที่ได้รับผลร้ายที่เป็นผู้เสียหายฝ่ายที่2แต่กฎหมายให้ถือว่าเจตนาด้วยเห็นไหมฉะนั้นเวลาเราท่องเนี่ยเราก็ต้องท่องว่าผลเนี่ยคือกฎหมายให้ถือว่าฉัน คำที่มันเป็น keyword มันต้องมีแต่ถ้าสำคัญผิดในตัวบุคคลเนี่ยมันถือว่าเป็นเจตนาโดยตรงต่อบุคคลที่ถูกกระทำโดยสำคัญผิดอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเจตนาโดยตรงจะยกเอาความสำคัญผิดเป็นข้อแก้ตัวว่าไม่ได้กระทำโดยเจตนาหาได้ไหมฉะนั้นผลมันจะไม่เหมือนกันมันจะต้องมีส่วนที่บอกว่าเอ้ยมาตราเนี้ยเป็นเรื่องอะไร และมาตราเนี้ยมันมีผลทางกฎหมายอย่างไรอันนี้คือสำคัญมากหลักเกณฑ์ชื่อมาตราหลักเกณฑ์ผลทางกฎหมาย หรือ67อย่างเงี้ย เป็นจำเป็น67เป็นจำเป็นก็ต้องบอกจำเป็นผลทางกฎหมายเป็นอะไรเป็นเหตุยกเว้นโทษป้องกันผลทางกฎหมาย เป็นยังไงประมาณนี้นะคะอันนี้คือของภาคทั่วไป
อืม
ภาคความผิดต้องท่องแบบนี้ อันนี้288ต้องท่องแยกองค์ข้างบนนี่คือมาตราใช่ไหมไม่ต้องท่องระวังโทษเห็นไหมเนี่ย ผู้ใด ฆ่าผู้อื่นนี่องค์ประกอบภายนอกแตกออกมาแบบนี้ แล้วก็องค์ประกอบภายในอย่างนี้เจตนา ให้ดูพอเป็นเหตุฉกรรจ์ท่องแบบนี้ต้องมีสูตร ทำยังไงให้จำได้ ว่าเอ้ยเหตุฉกรรจ์มันมี7วงเล็บมีอะไรบ้างอย่างนี้ก็ต้องท่องนี่ถ้าตัวบทมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะยาวๆไปเป็นพืช นะก็ต้องแตกออกมาว่าวงเล็บ2มันมี3กรณีอย่างเงี้ยค่าเจ้าพนักงานมี3กรณีมีอะไรบ้างแบบนี้หรือวงเล็บ7อย่างเงี้ยมี4กรณีมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ถามว่าท่องยังไงซึ่งอันนี้มีให้ในชีทที่เรียนอยู่แล้วเนาะหรือถ้าเป็นเนี่ยเห็นไหม การกระทำโดยประมาทอันนี้ให้ดู291นี่มันก็จะแยกนี้ เห็นไหมผู้ใดเห็นไหมตัวบทกระทำ เห็นไหมจะไม่มีแบบผู้ใดฆ่าคนตายโดยประมาทอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่คำตามตัวบทอะเราก็ต้องท่องตามตัวบทผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆผู้ถูกกระทำก็เป็นผู้อื่นแล้วก็มีผลเห็นไหม เนี่ยการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็การกระทำโดยประมาทตรงนี้มันเป็นประมาทเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบภายในฉะนั้นเวลาท่องจะท่องแบบนี้ เพราะเวลาปรับบทต้องปรับแบบนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบมาตราที่มีเจตนาพิเศษเดี๋ยวให้ดู อันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็น ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย มาตราที่คล้ายๆกันก็จะต้องแบบทำแบบเป็นตารางเปรียบเทียบของอาจารย์ตูนนะอันนี้เป็น หน่วงเหนี่ยวกักขังบ้างก็ท่องแบบนี้ ฉะนั้นอาจารย์แยกองค์ประกอบทุกมาตราที่ท่อง แล้วคนที่เรียนในคอร์สเนี่ยจะได้แบบนี้หมดทุกมาตรา จะมีแยกองค์ประกอบให้ทุกมาตราเลยฉะนั้นแบบ เรียนเราจะไม่มีปัญหาเรื่องว่าไม่รู้จะท่องอะไรท่องให้ได้แล้วกัน <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ถ้ามีปัญหาเช่นแบบมาตราไหนคล้ายๆกันอะไรแบบควรจะแบบเปรียบเทียบแบบนี้เลยอย่างนี้295 391แบบนี้เห็นไหมดูวันที่2ตรงนี้ องค์ประกอบเรื่องการกระทำคือย่อยมาให้หมดแล้วอะเนี่ย
เป็นนักเรียนติวก็เนี่ยจะสบายแบบนี้ครับ
แบบเนี้ย มีตัวอย่างให้เรียบร้อยเปรียบเทียบด้านล่าง อย่างนี้ นี่คือตัวบทฉันเนี่ยมาปุ๊บทุกมาตราอาจารย์จะมีย่อยให้เพราะสำหรับอาจารย์ตัวบทคืออาวุธ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นักเรียนเริ่มคือนักเรียนเอาตัวบทให้ได้ก่อน นะคะ ประมาณนี้นะคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ถ้าจำไม่ได้ก็เอาเมื่อกี้เนี่ยตารางแบบเมื่อกี้ลองทำแต่ออกมาแล้วก็ท่อง อย่างที่บอกมันยาวๆเนี่ยจำไม่ได้หรอกก็ต้องท่องทีละประโยคทีละองค์ประกอบไป
อืม ครับ
เราก็จะ ค่อยๆได้ขึ้นค่อยๆพัฒนาไปเองค่ะคิดว่าคงจะพอเห็นภาพว่า ไม่ใช่ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองไปตาม ที่ประมวลเขียนมาต้องมีการย่อยออกมา
จดตัวเลขแล้วก็องค์ประกอบภายในเมื่อกี้อาจารย์เป้เสริมอาจารย์ตูนนิดนึงก็คือดูง่ายๆกฎหมายอาญาเนี่ยถ้าตัวบทมาตราไหนไม่เขียนเรื่องเจตนากับประมาท
อืมอืม อืม
ให้ใช้หลักตามมาตรา59ถ้ากฎหมายไม่เขียนเป็นอย่างอื่น แปลว่าบุคคลต้องรับผิดต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาฉะนั้น
ใช่
เวลาเจออ่านกฎหมายไม่เห็นเขียนเลยให้รู้เลยว่าเป็นเจตนา ถ้ามาตราไหนเป็นประมาทสังเกตได้เลยครับทุกตัวบทจะเริ่มต้นด้วยคำว่าผู้ใดกระทำโดย
อืม อืม
ประมาท
อืม
นะ อันนี้ให้เป็นหลักช่วยเสริมไป